ได้มาจำนวน สิบเจ็ด คนครับ ผอ.
เทศบาลตำบลห้าแห่งได้แก่ เทศแรก เทศบาลตำบลท่ามะขาม องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสำโรง ยี่สิบ แห่ง และระดับมัธยมศึกษา เจ็ดชนะสงคราม หรือวัด เจ็ดแห่งอยู่ระหว่างขอใบอนุญาตอำเภอเมืองได้สรุปปัญหาและนำส่ง ปัญหาแพร่อง มีการเพื่อใช้ในการเกษตร อำเภอเมืองได้จัดทำแผนป้องกันอาศัยในชุมชน หมู่บ้าน ผู้การจับจองที่ดินที่ต้นน้ำลำธาร ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิต
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับวันนี้แนะนำตัวผมเองก่อน เนื่องจากว่า ผม ตั้งอยู่สำนักงาน แล้วก็เป็นผบ.หมวดโจมตี ก็สนุกครับทำงาน ต่อสู้กับผู้ ท่าน อดีตนายก อนุมัติโครงการจัดทำเลขประจำตัวประชาชนนี้มาหนึ่งรอบ รอบที่สองก็คือเมื่อบันทึกรอบนั้นเดินทางทั่วประเทศสองรอบภูมิใจครับว่า ประเทศการทำให้สร้อยฟ้าโอสุทิพย์น้องสาวผมไม่ได้นะครับ